สวนลุมพินีวันเป็นที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะผู้ซึ่งต่อมาได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ สวนลุมพินีวันจึงเป็นหนึ่งในสี่พุทธสังเวชนียสถานที่ชาวพุทธต่างปรารถนาที่จะไปเยี่ยมเยือนให้ได้สักครั้งหนึ่ง สวนลุมพินีวันนั้นเป็นตำบลเดียวที่อยู่นอกประเทศอินเดียคืออยู่ที่เนปาล ห่างจากกรุงกบิลพัสไปทางตะวันออกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรและห่างจากเทวทหะหรือที่ปัจจุบันเรียกว่าสิทธัตถนครไปทางตะวันตกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรเช่นกัน แสดงว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองทั้งสองพอดี เมื่อครั้งอินเดียตกเป็นอาณานิคมอังกฤษ เซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม และคณะผู้สำรวจทางโบราณคดีได้ค้นพบเสาศิลาทำจากหินทราย ซึ่งสร้างโดยพระเจ้าอโศกถูกฝังดินไว้ พบจารึกบนเสาเป็นอักษรพรามณี ระบุว่าที่แห่งนี้คือสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติ เมื่อมีหลักฐานระบุดังนั้นย่อมแสดงว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือสวนลุมพินีวันตามพุทธประวัตินั่นเอง จากนั้นจึงเริ่มมีการขุดค้นทางโบราณคดี โดยพบซากปรักหักพังจำนวนมาก ปัจจุบันสภาพโดยรอบของสวนลุมพินีวันได้รับการบูรณะโดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลก นายอูทันอดีตเลขาธิการองค์การสหประชาชาติชาวเมียนมาได้เป็นผู้รณรงค์ให้เกิดความร่วมมือนี้ทำให้สวนลุมพินีวันกลายเป็นพุทธอุทยานประวัติศาสตร์ของโลก ปัจจุบันก็มีวัดไทยไปสร้างอยู่ที่สวนลุมพินีวันด้วย ที่น่ายินดีกว่านั้นก็คือเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สวนลุมพินีวันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกในฐานะที่เป็นสถานที่ประสูติของศาสดาเอกของโลก มีความโดดเด่นอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ อาคารหลังใหญ่ที่สร้างคร่อมทับแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีเรียกว่ามหามายาเทวีวิหาร ภายในอาคารนั้นเชื่อว่าได้มีการขุดค้นพบรอยพระบาทก้าวที่เจ็ดของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งอยู่บนศิลาแลง ด้านข้างของวิหารคือสระสงสนาน และได้นำเสาพระเจ้าอโศกตั้งไว้ตามเดิมด้วย ย้อนไปสมัยพุทธกาลสภาพแวดล้อมของสวนลุมพินีวันเป็นอย่างไรนั้นเราทราบได้จากคัมภีร์วิสุทธชนวิลาสินี อรรถกถาขุตตกนิกายอปทานะได้พรรณนาเป็นภาษาบาลีแปลเป็นไทยว่า ในระหว่างเมืองทั้งสองมีป่าสาละชื่อลุมพินีวันอันเป็นมงคล สมัยนั้นสาละทั้งหมดล้วนมีดอกออกสะพรั่งเป็นแนวเดียวกันแต่รากจนสุดปลายกิ่ง ตามกิ่งก้านสาขาของดอกนั้นล้วนมีหมู่ภมรนานาชนิด และหมู่นกหลากหลายชนิดส่งเสียงกู่ร้องประสานสำเนียงดังทั่วทั้งป่า ลุมพินีวันนั้นจึงเป็นประดุจเช่นเดียวกับสวนจิตรลดาฉะนั้น ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าอโศกถึงทราบว่าสวนลุมพินีวันอยู่ตรงนี้ ตามตำนานบอกว่าพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระหรือพระอุปคุตได้นำทางพระเจ้าอโศกมาที่นี่แล้วชี้จุดที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติให้ พระเจ้าอโศกจึงทรงสร้างอารามพระเจดีย์และเสาศิลาจารึกไว้เป็นสัญลักษณ์ มีของที่ระลึกชิ้นหนึ่งที่พระอาจารย์ภาสกรชอบมากซื้อมาฝากทางบ้านหลายชิ้นเรียกว่าหลายรูปก็ได้ เป็นรูปพระสิทธัตถราชกุมารประทับยืนบนดอกบัวชี้นิ้วข้างหนึ่งขึ้นบนฟ้าครับคิดว่าเป็นย่างก้าวที่เจ็ดด้วยถ้าเป็นภาพวาดชุดปฐมสมโพธิที่ครูเหมเวชกรเขียน จะมีคาถาที่พระสิทธัตถราชกุมารทรงเปล่งเมื่อก้าวย่างถึงก้าวที่เจ็ดมีความว่า เราเป็นผู้เลิศของโลก เป็นผู้ใหญ่ที่สุดของโลก เป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก นี่เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย ไม่มีการเกิดใหม่อีกต่อไป